ขอแก้ข้าว โอ้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ โอ้ยงามเลย เป็นพอดีเลย อืม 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 นะพี่น้องเนื้อซื้อเนื้อมามันเหลือเอามาปั่นแล้ว เอามาปั่นจะไม่เฮ็ดส้ม ปั่นละเอียดละเอียดพริกกระเทียมกระเทียมตำเลย เหลือแต่เข่า ใส่เกลือไปโอ้ สูตรแบบ มากระเทียมใส่ โอ้ยสมเลยน้อง โอ้สีเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเสียมาใส่ถุง นี่ ใส่เข้าไป สม โอ้ย มัน โอ้โห แดงครึ่งเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขทุกคน มื้อนี้พามาสวยพี่น้อง ส้มเนื้อเฮ็ดได้สองมื้อแล้วนี่ กำลัง กำลังแซ่บซีมเบิ่งแล้วกำลังแซ่บ มามาได้ลาบหมูพร้อมพี่น้องลาบหมูนัวๆเฮ็ดเอง ผักก็มีนี่แหละ บ่มา มามาลองแกะมัน มาเปิดโอ้ยมากินพร้อมกันโลดพี่น้อง ส้ม ส้มงัว เฮ็ดเอง สองมื้อ บ่โอ้โห ตอนบักไงเฮ็ดเป็นๆก็ เฮ็ดเป็นๆมามาลงความของรถพี่น้องบ่ว่าหลาย ส้มเนื้อบ่ โอ้ อืม อืม แซ่บครับ อืม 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 นัว แต่ข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะ บ่ ข้าวเหนียวร้อนๆ เสียโอ้คำใหญ่ๆเนียนๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บอ่ะ อืม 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 คือ เนื้อมันเหลือ จะสมต่อเลย อืม อืม ลืม ขอแก้ข้าวก่อน อืม อืมอืม ไปพี่น้อง ขอแก้ข้าว โอ้น้ำเก๊กฮวยเย็นเย็น โอ้ย ยุง กัดขาท้ายยามคืนน้องเลย อย่าสมบ่ งามๆเลย เป็นพอดีเลย อืม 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 ได้เรื่อง โคตรนัว ยุ่งกับหลายหลาย ลงลาบหมูพี่น้องเลย ใส่หนังเน้นๆ คุณนะ อืม อืม ยอดบักกอกเหมือนเดิม นุ่มนุ่ม นุ่มกัดขา อืมนุ่มหลายให้ละมือเนี่ย นุ่มกัดพี่น้องเอ้ย ขาข่อยนี่มันแล่นไทยแบบ โอ้ลาบหมูนะ อืม อืม เดี๋ยวยังอ่อน อืม สมงา อืม สีเป็นแซ่บขั้นปิดนะ อืม อืม นัว จับ